ชื่อเด็กชายเอกราชสิงหาราชครับ ชั้นป .1 ทับ6ครับ วันนี้จะพาเพื่อนอ่านเพลงใบตองของครูทนุภาสายทิพย์ครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับ อ่าเริ่มแล้วนะคะ เตรียมกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งบอกสิกลุ่มที่หนึ่งยืน
กลุ่มที่หนึ่งยืน
หนึ่งสองสามเริ่ม
สองกล้วย
กลุ่มที่สองยืน
กลุ่มที่สองยืน
ยืนพาเพื่อนอ่านสรุปยืนตนตั้ง
ยืนต้นตา
ยืนตนตั้ง
ยืนต้นตา
กลุ่มที่สามยืน ใช่ไหม ต่อไปครับ หนึ่งสองสามเริ่ม
ประโยชน์ยัง
เอาใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม
ประโยชน์ยัง
สุดท้ายยืน ยืน เอาอะ
ลงทุนค่ะ
ส่งคุณค่ะ
ลงทุนค่ะ
ส่งคุณค่ะ
ลงทุนค่ะ
อ่าทั้งหมดยืน ก้านหอดใบ
ด้านทอดไป
ทั้งผลหนา
ข้างหน
ให้คนใด
ให้ผู้ใด
ใส่ยืนสอย
ใส่ยืนสอย
ต่อไปใบตองกล้วย
ใบตองกล้วย
คุณบอหน่อย
คุณบ่อหน่อย
อยากย่อยืน
อยากน้อยยืน
นำเสนอ
นำเสนอ
มาเบิงเด้อ มาเบิงกัน
มาเบิ่งกัน
ใบตองคุณ
ไปต่อคุณ
อานันแท้
อันนั้นแท้
อ่าหันหน้ามาขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้